สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา อธิบายวิธีการ เปลี่ยนค่านะครับแสดงผลนะครับ แต่ละจุดนะครับ ตัว Lufi X วัน เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทุกจุดนะครับ ต่างจาก Smart Gauge ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตัว Lufi นะครับ X วัน เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทุกจุดเลยครับในในหกจุดนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนค่านะครับ ให้กด หัวลูกศรขวามือนะครับ ครับ แล้วก็ขยับไปที่ตั้งค่าจอภาพนะครับ อันนี้อยู่ เลื่อนลงมานะครับตั้งค่าจอภาพนะครับ กดขวาเลือกนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปที่ ตั้งค่าแสดงนะครับมันก็จะมีคู่มือสอนอยู่ด้วยนะครับแต่เราเลือกตั้งค่าแสดงแล้วนะครับแล้วก็กดขวานะครับ จุดที่จะเปลี่ยนค่าเนี่ยก็จะเป็นตะข่ายนะครับ ถ้าเราจะจะเลื่อนไปตรงจุดอื่นนะครับเช่น อาจะเลื่อนมาที่มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็กดขึ้นนะครับหรือลงก็ได้อันนี้กดขึ้นนะครับ ก็จะขยับลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นตะข่ายนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนตำแหน่งนี้นะครับก็กดขวานะครับ เป็นการเลือกนะครับก็จะแสดงสถานะณจุดนี้นะครับว่าเป็นระยะทางสะสมระยะยาวนะครับ ก็คือ โอ ดี โอ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้กดขึ้นนะครับ อ่าก็จะเป็น ค่าต่อไปที่ที่เรียงลำดับมันจะหมุนวนนะครับ อ่าเราเราต้องการค่าไหนก็กดไปนะครับ ตัวอย่างเช่นอ่าต้องการให้เป็น อ่า อ่าตัวนี้นะครับแรงดันรางน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็คือ เอฟ อาร์ พี นะครับ เราต้องการค่าตัวนี้มันก็จะได้ค่านี้นะครับ เราก็กดหัวลูกศรนะครับซ้ายนะครับ เป็นการ ถอยกลับนะครับเพราะเราเลือกแล้วนะครับ กดสองครั้ง ครับก็เป็นการตั้งค่านะครับก็จะเสร็จ สมบูรณ์นะครับจุดนี้นะครับเราก็ตั้งเสร็จแล้วจุดอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนค่าที่ต้องการได้นะครับทุกจุดนะครับแต่ละหน้าก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับแค่นี้